อ่ะสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับที่มารับชม วันนี้ก็ มาอยู่บ่อใหม่นะครับอ่ะ ของ เสี่ยวี อันนี้ก็เป็นทีมงานของนายกนะครับ มาเอาลูกรังนะครับถม ทางบุกเบิก ของเฮียริงนะครับที่แกได้ อ่าก็ส่งรถมาตักเองเลยนะครับส่งโคมัตสุนะครับ พี พี สองร้อยถึงเจ็ดอ่า อันนี้ก็ใส่บุ้งกีของอ่าซูมิโตโม่ไว้ก่อนนะบุ้งกีแก แหวกเลยนะครับหัก ต้องส่งไป อ่าทำที่ร้านอ่าสักสีนะครับอ่า แถวในเมืองอ่าปัตตานี อ่านี่เป็นสองสี่ครับ นี่ก็เป็นลายประจำของบริษัทเลย นาสอินเตอร์ไพรส์ เมื่อก่อนแกชื่ออาอาดัมธุรกิจครับก็เปลี่ยนเป็นนาสอินเตอร์ไพรส์แล้วครับ อืม รถใหม่เลย เมื่อก่อนเป็นรถเก่าๆนะครับแหมวิ่งก็ไม่ค่อยจะอ่าสมบูรณ์เท่าไหร่นะครับแหมมีเสียบ้างอะไรเยอะแยะครับนี่ก็เริ่ม เอารถใหม่ๆมานะครับแหมงานก็จะได้เดินสะดวกหน่อย จอดซ่อมไม่มีงานนะครับอ่าผมว่าจ่ายงวด รถได้ทำงานจะดีกว่านะครับ ใส่ฟันแหลมหรือฟันใหม่เลยนะวันนี้เพิ่งเริ่มใส่เลยครับ อืม อืมแคเรียแกหายไปตัวหนึ่ง ใช้ตัวเดียวนะครับแคเรีย โอ้ สนใจ อ่าลูกรังหรือว่า หน้าดินยังไงครับอ่ะ ก็สอบถามได้นะครับอ่ะรายละเอียดเดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนะครับอ่ะคุยกับเจ้าของบ่อเองเลยนะครับ จะเอา มาตักเองหรือว่าจะให้แมคโครตัก บ่อก็ได้นะครับอ่ะ หรือว่าจะมีงานนิดๆหน่อยๆไม่อยากเอาแมคโครมาก็มีแมคโครตักให้นะครับที่บ่อ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับ นี่ เดี๋ยวนี้ใช้ เสียงแบบนี้เยอะกันนะครับ อืม เวลาถอยมีเสียงนะครับ อืม นี่เป็นสามหกนะครับ อืม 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 ฟันแหลมนี่ก็สะดวกเลยตักง่ายเลยนะครับ ที่ขวดเก่าก็เข้า อืม โอ้โห ล้นเลยนะครับอืม นี่ก็ฝนเริ่มอ่ะปรอยๆนะครับ เย็นๆก็เริ่มจะตกแล้วนะครับฝนช่วงนี้ แบบนี้ไม่มีลายนะครับ อืม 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 เสียดายนะโอ้แท็กแกเล็กเกินนะครับอ่ะ แท็กประมาณหกสิบนะครับ อืม ถ้า แท็กใหญ่นี่ก็แหม ดูสวยงามเลยนะครับรถนี้ ดูไม่เข้าทรงนะครับ อันนี้มีลายแปปปิ้งให้ด้วยนะครับอ่ะแต่ว่าลายแก เสียหรือว่ายังไงครับหรือว่ายังไม่เสียน่าจะยังไม่เสียนะครับ แกถอดออกไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ซื้อมาแบบนี้แล้วครับแกแถมมาให้เลย รถนี้น่าจะเป็นของ บริษัทใหญ่ๆหรือเปล่านะครับเหมาแบบรื้อถอนนะครับสไตล์ แกเลือกซื้อแบบมีลายแปปปิ้งครับเจ้าของเดิม น่าจะทำงานเกี่ยวกับรื้อ คอนกรีตนะครับหรือว่าสะพานนะครับ อืม เครื่องขมิ้นนี่โอ้ใช้ดีจริงๆครับสุดยอดเลย อืม โอ้ เออเอาครับเอาโหดๆเลยอืม อืม นี่ก็น่าจะอยู่บ่อนี้อ่า อีกนานเหมือนกันเดี๋ยวว่าแกได้เกือบสี่สายเลยนะครับงาน แกก็ถมที่เหมือนกันนะครับอ่ากับทีมงานนายกนะครับนาสอินเตอร์ไพรส์นะครับอ่าสนใจก็ตามชื่อของแกเลยนะครับ ลองสอบถามไปนะครับผมไม่มีรายละเอียดนะครับเกี่ยวกับอ่า นาสอินเตอร์ไพรส์นะครับลอง search ดูก็ได้นะครับ ยังไงหรือว่าใครที่รู้ๆอ่ะ ก็ช่วยช่วยบอกต่อนะครับ ก็มาไกลเหมือนกันเกือบ ห้าสิบหกสิบโลได้นะครับ จากที่ บริษัทแกอยู่นะครับมาถึงบ่อที่นี่นะครับ อืม อืม แหมพอดีเลยสิบนาทีครับ อืม ยังไงก็ฝากไว้ด้วยนะครับอ่าที่ผมประชาสัมพันธ์ไปนะครับตั้งแต่ตอน ตอนแรกครับอ่าช่วงแรก สนใจเกี่ยวกับลูกรังครับก็มาตักได้นะครับที่บ่อ รายละเอียดก็ใต้คลิปนะครับ ถ้าสนใจงานถมกับทีมงาน นาสอินเตอร์ไพรส์ก็อ่ะลอง สอบถามเข้าไปเองเลยนะครับ อืม โอเคนะครับจัดทรง อืมอ่า สัญญาณแล้ว ไอ้แท็กแกน่าจะเหมือนเป็นของนอกหรือเปล่านะครับเห็นมีรูนะครับตามแท็กแกไว้ใส่ อ่า แบบยางครับแท็กแบบยางกันเดินบนอ่าแอสฟัลต์หรือว่าคอนกรีตนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นรถนอกนะครับถ้ามีแบบนั้นนะครับมาจากเช็กญี่ปุ่นนะครับ ทางนอกเขาก็ safety มาดีนะครับคำนวณ อืม ดูควันซะก่อนนะครับ อืม อืม อ่ะโอเคนะครับ